สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้จะพาไปพบปะตัวเลขแนวทางของหวยลาวคนสารคามนะคะโผล่มาอีกแล้วนะคะเปิดตัวครั้งแรกครั้ง สุดท้ายหรือเปล่านะคะให้มากครั้งนี้คือหยุดไปหลายงวดแล้วนะคะให้ซ้อเขียวขอเลขซ้อเขียวบ่ขอค่ะอยากให้ซ้อเขียวลงซ้อเขียวก็จะลงให้นะคะถ้าอยากหยุดหยุดไปถ้าอยากมาก็มาแต่ว่าซ้อเขียวก็บ่ได้ให้โอกาสคนเสมอไปนะคะอืม เพราะว่า เศร้าอีก จากมากับมาอยากไปกับไปแม้แต่ว่า ถ้ามาแล้วนะให้มายาวเขาบ่เขาซ้อเขียวก็เบาให้คือเก่านะคะ ต่อไปนี้ถ้าใครผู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 ซ้อเขียวไม่เอาแล้วนะนะคะเพราะว่ามันขาดการติดต่อทางช่องค่ะพี่น้อง เขาบ่เขาก็บ่ได้ว่าเพียงแค่เลขไม่เข้าเราก็แก้ให้เลขเข้าเราก็ยกยอหอปั้นเราไม่ได้ว่านะคะอืม กลับมารอบนี้เปิดตัวครั้งแรกคิดว่าอลังการแท้แน่นอนนะคะสำหรับเซียนทุกเซียนที่เข้ามานี่คันหายไปนานแล้วกลับขึ้นมานี่ถือว่าเป็นเซียนที่ มั่นใจเลขสุดๆแล้วก็ยังไงมันก็แตก นะคะ เลขทุกเซียนเลยนะคะถ้าได้หยุดไปแล้วเข้ามาใหม่นี่ ซ้ำขอเปิดตัวแก้เมื่อในรอบนี้นะคะก็ดีคือกันล่ะสำหรับเลขผู้ใดที่ มาแล้วหยุดไปจังซี่เพราะว่าช่วงนั้นเลขมันบ่เข้ายาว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 แม่นบ่หยุดไปก็ไม่ได้ว่านะคะเขาบ่ได้ว่าจะเข้ามาใหม่ก็บ่ได้ว่าสำหรับทุกเซียนเนาะอืม จะเข้ามาเราก็ไม่ได้ว่าจะขอเข้ามาไม่เป็นไรนะคะมากับเว้าให้คือเก่าล่ะซ้อเขียวว่ามันคนใจจืดใจดำค่ะพี่น้องอยากให้ลงเบอร์โทรก็จะลงไงอ่า ก็บ่ได้ว่า น้ำใจก็แบ่งปันกันไปก็เรื่องธรรมดา ขอแค่เลขมันเข้าเหินหน้าแม่นบ่พี่น้องอืมหวยลาวอ่ะคนสารคามนี่ งวดนี่ก็บ่เข้าได้ยินอ่า เอฟ ซี ของอ่าคนสารคามบอกอยู่ว่าเลขบ่เข้าเนาะค่ะแต่ว่ามาพูดช่องซ้อเขียวนี่วันนี้นี่ในงวดนี้นี่ จะมาหรือไม่นะคะพี่น้องเอาไปพิจารณาเนาะสำหรับเซียนสารคามนี่ค่ะบ่แตกหลายงวดแล้วเด้ที่เขามาช่องซ้อเขียวนี่แล้วก็หยุดไปเนาะค่ะพอหยุดไปแล้วก็โผล่มาใหม่นี่อาจจะแตกก็ได้นะคะเพราะว่ามันตื่นส่อง อ่าตื่นความอลังการตื่นการเว้าการจาตื่นผู้ตื่นคนพอพี่น้องมันเป็นจังซั่นเด้กันซ้อเขียวได้คู่เลขผู้ใดล่ะก็อื้อหือ ออกมาตะพืดตะพือเลยเห็นว่าเซียนอุดรเซียนกุดจับซ้อเขียวบอกว่าถ้าไม่แตกจะไม่ลงให้แล้วนะซั่นฟาดถึงนี่แตกเสย <laughs> ค่ะเซียนเพิ่นก็บ่ได้ถือโทษโกรธเครื่องนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าซ้อเขียวอั่น เว้าให้เลขเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็บ่ได้ย้านว่าสิบ่ได้ออกบ่ได้หยังนี่มันเป็นการจัดกันตัวพี่น้องไม่ได้กลไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลนั่นนะการคุยกันว่าสากับตัวเลขเข้าไปเชื่อมันจนเกินไปก็บ่ดีเห็นว่ามันบ่ออกแล้วก็หายมันเนี่ยแม่นว่าพี่น้องว่าผู้ซื้อซื้อแปรตายเนาะลงทุนซุมื้อมันก็อยากได้เงินได้คนเนาะบ่แม่นว่าลงไปซื้อๆได้ลงไปอยากได้เงินได้พี่น้องห่วย มันเจ็บปวดแต่ตัวลงบ่ได้ก็บ่ได้อันคันว่ารัฐบาลไทยซื้อเอาคักๆบาทสิถือได้เครื่องเดียวมันคือหวานขึ้นแต่ละพี่น้องแม่นบ่อ่าเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาตัดสินใจซื้อตัวเลขแต่ละครั้งเฮาต้องพิจารณาซะก่อนตามเซียนไหนให้ตามเซียนนั้นซ้อเขียวบอกอย่างนี้ประจำนะคะมันสิลุยก็สร้างมันลุยปานใดก็ ลุยอยู่หั่นละ เหมือนช่วงมันลุยก็ลุยอยู่หั่นละบ่เป็นหยังดอกอืม บทมันเข้ามันก็เข้าให้หมู่เจ้าแตกตุ่มเห็นบ่เข้าแบบมือห้าบ่ สามตัวแตกคือลุงทรงมึงดูอืม เออเสี้ยนสี่ตัวก็ยังมีเนาะ อันเสี้ยนสามตัวก็มีแล้วเสี้ยนสี่ตัวก็มีเสี้ยนอัน สองตัวนี่หลายแล้วนะคะพี่น้องอืมแต่ว่าเสี้ยนอัน หลักแสนหลักหมื่นทั้งหน้ามาออกล่างนี่นะเพิ่งจะเจอเสี้ยนแหลกเสี้ยนเดียวคือเสี้ยนยโสค่ะสำหรับผู้ใดมัก เลขลาวที่ว่ามันไปออกหลักหมื่นหลักแสนน่ะในหกตัวนั่นน่ะมาเป็นเลขล่างตัวหน้ามาเป็นเลขล่าง ให้เขาไปติดตามของเซียนยโสเลยนะคะพี่น้องอืม เสียงรถเสียงล่าก็หลายหลายพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นเขตอุตสาหกรรมเขาเจ้าทำงานเนาะค่ะก็บ่ได้ว่ากันนะคะแล้วก็ ตัวเลขแนวทางของเซียนยโสนี่ ระวังให้ดีรถพี่น้อง มันมาเข้าบนด้วย นะคะมันมาทั้งบน แล้วก็มาล่างในหลักแสนหลักหมื่นนะคะซ้อเขียวก็เว้าไปหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะค่ะเพราะว่า เขตพื้นที่ที่เฮาอยู่นี่เป็นบางกลุ่มเด้บางกลุ่มกับบางจังหวัดนี่ก็จะมาออกหลักพันกับหลักหมื่นแม่นบ่อันหลักร้อยกับหลักพันแม่นบ่อ่าหลักร้อยหลักพันจะมาออกเป็นเลขล่าง นะคะอ่าหลักร้อยหลักพันจะมาออกเป็นเลขล่าง แล้วก็ พันหมื่นหลักพัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักพันหลักหมื่นเออหลักพันหลักหมื่นสิไปออกเลขล่างอีกทางจังหวัดหนึ่งสินะเป็นจุ่มไผจุ่มมันตัวพี่น้องคือกองเห็ดเนี่ยอ่า จุ่มนี่ออกแบบนี้จุ่มนี่ออกแบบนี้จุ่มนี่ออกแบบนี้โอ้ยจังแม่นคักหลายบัดนี้พ่อกูเซียนแล้วพี่น้องเว้ยไผสิมาก็มาโหลดหวยลาวซ้อเขียวจัดให้มักหลายหวยลาวนี่ซ้อเขียวมักเซียนหวยลาวมากเลยนะคะอืมหวยห้าน้อยก็มักอยู่แต่ว่าก็ได้เซียนสายลับมากก็ถือว่าอยู่คู่ช่องเราก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางของเซียนสายลับเนาะถึงมันจะเยอะแต่มันก็ไม่เคยผิดหวังแล้วก็ไม่ต้องกลับแต่ถ้ากลับมันแตกทุกหน่วยเลยนะคะเห็นแล้วนะคะความเป็นจริงเว้ามานี่คือบ่ได้ไว้โกหกหมดเท็จผู้ใดแต่ว่าผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านอย่ามาจ่มว่าเลขเพิ่นน้อยเพิ่นหลายบ่อยากได้ก็บ่ต้องเอาบ่ต้องเบิ่งนะคะเพราะว่าเพิ่นลงมาให้เฮาเป็นแนวทางซื่อๆบ่ต้องมาจ่มว่าเลขเพิ่นหลายเพิ่นน้อยคันอยากได้หลายก็ฝันเอาเองตีเอาเองนะคะเพิ่นก็ให้ตามสูตรตามคำนวณเพิ่นมาใจซ้อเขียวแฮงอยากได้โคโลตัวเดียวตัวมาจากเซียนน่ะพี่น้องมันเอาบ่ได้มันบ่มี นะคะบางเที่ยมีมากก็บ่แตกซ้ำจังซี่แล้ว หนึ่งเดียวเม็ดเดียวว่าซั่น มันก็บ่มีเด้ล่ะบัดนี้คันว่าเม็ดเดียวหนึ่งเดียวมันก็บ่แตกก็มีมันก็ต้องมีหลายตัวเลือกแนวทางเนาะขนาดเลขซ้อเขียวเองก็มีมี เด่น เด่นตัวนี้ก็อ่าเด่นตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีคู่จับให้มาอีกสี่คู่อยู่เสด็จตัวกันตัวรองเข้าไปอีกเออมักตัวแรกก็เอาตัวแม่นบ่ซะ เห็นบ่ซ้อเขียวจับให้ว่าหันรัฐบาลไทย แตกบนแตกล่างเห็นบ่ซะจับให้เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ฟาดเทิงนี้ให้เทิงบนเทิงล่างเข้าบ่ซั่นสี่คู่ทดตัวเลขซ้อเขียวผู้ใดบ่ได้ซื้อน้ำอุกอ่างเอาเพราะตายห้องอึกห้องอึงอยู่โทรมาเอาเลขแล้วเสียดายบ่ได้ซื้อว่าซั่น จักสิว่าจังใดล่ะยามให้สามตัวแตกก็บ่เอาให้สองตัวแตกบนล่างก็บ่พากันเอาโทรมาอย่างดีพี่น้องไปเหือน้ำเลขผู้อื่นนี่แหละซ้อเขียวถึงบอกว่าจะตามเลขใครให้ตามเลขคนนั้นไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยนะคะให้ตามกันใน สำนักใดกับสำนักนั้นค่ะพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดบ่รู้ว่าจะตามสำนักใดให้โทรมาถามซ้อเขียวซ้อเขียวสิจัดให้นะคะพี่น้อง อ่าจังไดเฮากะไปติดตามตัวเลขแนวทางหวยลาวของคนสารคามในเปิดตัวรอบใหม่นะคะเปิดตัวเปิดตัวรอบใหม่ในครั้งแรกขอให้แตกปังๆนะคะเซียนสารคามเนาะค่ะยังไงเราก็เคยอยู่ช่องด้วยกันมานะคะพี่น้องอ่าซ้อเขียวกะยินดี ที่จะลงช่องให้นะคะยินดีให้บริการนะคะบ่ติบ่ว่ามายามได้กะลงให้คือเก่าค่ะซ้อเขียวบ่คนคิกเล็กคิกแลกบ่เป็นคนคลอแคแหลไม่ใช่เป็นบุคคลที่น้ำล้นแก้วนะคะอ่าตรงไปตรงมาค่ะพี่น้องเฮาฮักกันแพงกันคือเก่านะคะอ่าไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวของคนสารคามงวดวันที่สามเมษายนอ่าสามพฤษภาคมหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะก็มาขอพบปะตัวเลขแนวทางของ คนสารคามนะคะคนสารคามเปิดตัวงวดแรกอีกในช่วงนี้นะคะเพราะว่าหลุดไปหลายมือแล้วนะคะหายไปหลายงวดนะคะมางวดนี้เปิดตัวงวดแรกอาจจะแตกปังๆก็ได้นะคะสำหรับหวยลาวคนสารคามเนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งรูดสี่กับห้าบนล่างค่ะจับคู่แปดสาม แปดสี่ แปดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกหนึ่งตัวเต็งเด่นๆเลยคือแปดสาม แปดสี่ แปดสองค่ะพี่น้อง อ่าแล้วก็ ตัวกันมีเจ็ดหนึ่ง เก้าห้านะคะแคปหน้าจอเรียบร้อยตัวล่างนี่สีแดงๆคือเบอร์โทรเด้อพี่น้องศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง สองค่ะเบอร์โทรคนสารคามค่ะพี่น้อง เอาชอบก็จัดขัดกระพานนี่คือตัวเลขแนวทางของเซียนสารคามค่ะ คนสารคามให้มา วิ่งรูดสี่กับห้าบนล่างนะคะ อืมวิ่งรูดสี่กับห้าบนล่างแต่ตัวเลขเด่นมาที่แปดสาม แปดสี่ แปดสอง นะคะ ตัวรองคือเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหกหนึ่งนะคะ ส่วนตัวกันก็คือเจ็ดหนึ่ง และเก้าห้าค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยโชคดีไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณขอบคุณเซียนสารคามหลายๆที่ไว้วางใจให้ตัวเลขแนวทางมาลงสู่ช่องสอแขวยินดีต้อนรับค่ะ พี่น้องกับเซียนสุขุสุคนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะขอให้โชคดีจงเป็นของพี่น้องสุขุสุคนตัวเลขนำพาความสุขความเจริญ มีเงินเหลือเก็บเหลือใส่ นับเงินแสนนับเงินล้านกันค่ะ พี่น้องคะเอาพบปะกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะโชคดีไม่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ